มาแล้ว skin collab สุดพิเศษจากการ์ตูนขวัญใจมหาชน Naruto ชิปปุเดน นินจาจอมคาถา ตำนานวายุสลาตัน มาเยือนดินแดน The Land of Dawn แล้ววันนี้ พร้อมกับเอฟเฟกต์สุดตระการตา และ Easter Eggs มากมาย ท้ายคลิปผมจะมีตัวอย่างตัวละครบางตัวจากอีเวนต์นี้มาฝากกันด้วยนะครับ และฮีโร่ที่ได้รับการ collab skin ในคราวนี้จะมีด้วยกัน 5 ตัวละคร ตามลำดับต่อไปนี้เลย ลูคัส ฮีโร่ประเภทนักสู้ ผู้มีจุดเด่นในการโจมตีที่สามารถเพิ่มความเสียหายจาก skill ได้อย่างมหาศาล มี Ultimate Skill ที่ทำให้เขาแปลงร่างเป็นอสูรศักดิ์สิทธิ์ skin collab กลายเป็นอุซึมากิ Naruto คาเลอาฮีโร่ประเภท support กึ่งนักสู้ ผู้มีความสามารถในการควบคุมและฟื้นฟูตัวเอง รวมถึงพันธมิตรใกล้ๆจากอาณาเขตวารี skin collab กลายเป็นฮารุโนะซากุระซูโยฮีโร่ประเภท นักฆ่า นักสู้ ผู้มีความสามารถในการไล่ล่า และกำจัดศัตรูได้จากระยะไกล เข้าสู่ระยะประชิดในพริบตา และยังสามารถลดความเสียหายที่ตนเองได้รับขณะชาร์จพลังได้อีกด้วย skin collab กลายเป็นอุจิวะซาสึเกะฮายาบุสะฮีโร่ประเภทนักฆ่า ผู้มีความสามารถในการสร้างร่างแยกเงา และเคลื่อนที่ได้อย่างว่องไว โจมตีด้วยวิชานินจาและดาวกระจายใส่คู่ต่อสู้ได้อย่างต่อเนื่องแบบโคตรจะโกง skin collab กลายเป็นฮาตาเกะ คาคาชิ และเวลฮีโร่ประเภทนักเวท สายระเบิดและควบคุม มีความสามารถในการเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่แบบถาวร เมื่อ kill หรือ assist ได้สำเร็จ และยังมี skill แบบ AOE สร้าง damage เป็นกลุ่ม พร้อมกับ Ultimate Skill ที่ทำ CC ใส่ศัตรูได้แบบจัดเต็ม skin collab กลายเป็นกาอาระ skin นี้แจกฟรีในกิจกรรม Mobile Legends Bang Bang X Naruto Shippuden อย่าลืมเข้ามาเล่นในกิจกรรม แล้วรับ skin ฟรีไปเลย ในคลิปนี้พี่จะมาเล่นคาเลอาผู้สืบเชื้อสายจากนาคีในตำนานฮีโร่นักสู้สาย support ที่มี skill การควบคุมอันทรงพลัง เธอสามารถเปลี่ยนตำแหน่งฮีโร่ศัตรูแนวหลัง ให้เข้ามาอยู่ในวง fight ฝ่ายเราได้เป็นอย่างดี โดยท่าโจมตีแบบตวัดทุ่ม ขณะเดียวกันยังมีความสามารถพิเศษในการ heal ตัวเอง และพันธมิตรใกล้ๆ ด้วยการโจมตีใส่คู่ต่อสู้อีกด้วย combo skill พื้นฐานส่วนใหญ่ของคาเลอาสามารถเริ่มต้นด้วย skill ที่ 2 Tidal Strike ในการเคลื่อนที่เข้าหาคู่ต่อสู้ พร้อมทำ CC เป้าหมาย จากนั้นจึงใช้ skill ที่ 1 Wave Breaker เพื่อสร้างความเสียหายและทำให้คู่ต่อสู้เคลื่อนที่ช้าลง แล้วปลดปล่อย skill ติดตัวเสริมพลังให้กับการโจมตีปกติเป็นชุดๆ สร้าง damage ได้มหาศาล พร้อมกับฟื้นฟู HP ให้กับตัวเองได้อีกด้วย และ combo skill ที่ Advance ขึ้นมาหน่อยสำหรับใช้ใน team fight จะเริ่มต้นด้วย skill ที่ 2 ในการพุ่งเข้าหาคู่ต่อสู้ ซึ่งควรจะเล็งศัตรูที่เป็น mage หรือว่า carry ของฝ่ายตรงข้าม จากนั้นจึงใช้ skill Ultimate Tsunami Slam ในการดึงตัวคู่ต่อสู้ในแนวหลังเข้ามาอยู่ในวง fight หรือลากเข้ามาในป้อมฝั่งเรา จากนั้นจึงใช้ skill ที่ 1 ในการปลดปล่อย skill ติดตัวของเธอ เพื่อกำจัดคู่ต่อสู้ตรงหน้ากันได้แบบสบายๆ ถ้าทุกคนชอบคอนเทนต์แบบนี้ พี่ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปตอนต่อๆไปหน่อยนะ แล้วคอมเมนต์มาแชร์กันหน่อยว่า ทุกคนชอบเล่นฮีโร่ใน MLBB ตัวไหนกันบ้าง